พร้อมยัง ไปหลบได้
また決めたぜ。
<laughs> จะตบพี่อ่ะยากลูซิเฟอร์หนึ่งครั้งหลบไปหลบไปตูม
これこそスーパールーキーだ。
ดังกันหน้า ดูไว้ใครเล่นลิงอะ main ทำแต้ม ยืนมองหน้าขยับปั๊บนึงก็ดังแน่แล้ว
これが今年のナンバーワン。
เมนทำแต้ม
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
ดังอย่างเดียว300 บาทครับพร้อมสนับสนุนอ้าวแป๊บนึงอ่ะไอ้สกุรูรบกวนใช่ไหมพักก่อนเดี๋ยวตานี้พี่ดังให้ยับเลย ผมทำ แต้ม ได้ ครับ บอกเพื่อนก่อน เดี๋ยวเพื่อนไม่ส่งให้เคยเล่นลิงล่างสองแล้วเพื่อนไม่ส่งให้ปะ พี่เคยบ่อยมากเอ้ยไม่ใช่ขออภัยลิงล่างแรกเนี่ยพี่เป็นบ่อยมากเลยเล่นแล้วเขาไม่ค่อยส่งบอลให้พี่ไม่เข้าใจว่ามันเป็นตัวทำแต้มหลักได้เลยนะครับลิง advance เนี่ยทำไมเขาไม่ค่อยส่งบอลให้เล่นไม่เข้าใจ จนทุกวันเนี้ยก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ใน rank สุดยอดสแลมดังบางครั้งก็เป็นนะครับเขาไม่ส่งบอลให้เล่นเลยเขาให้พี่ไป rebound กลับไปเกมรับอย่างเดียวไม่ให้ทำแต้มเลย พี่แบกผมด้วยขอ dunk คมๆ คนจริงต้อง dunk อัดหน้า คนจริงต้อง dunk หันหน้าฮัลโหลซิริ โอ้จบแล้วพิมพ์ไม่ทัน <laughs> เบื่อไอ้เกมนี้พิมพ์ยากเกิน แล้วเขาเอาจุนอันดับ10ของประเทศไทยมาตบพี่เลยนะครับอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าดู stream หรือเปล่าแต่ว่าบอกเลยนะครับจุนก็จุนเถอะเดี๋ยวดูคนจริงต้อง dunk อัดหน้า ผมขอ UA ครับให้ 2,000 ไม่เชื่อฮะ donate มาก่อนเดี๋ยวเล่นฮะ ระวังจุน steal ติดมือฮะ จุนมันยึดบอลเราไปเลยเฮ้ยพี่ใส่ rune มาปะวะ
ナイスパス。もらった。
ตูม
どうだ、
เอฟเฟกมา
また決めたぜ。
dunk เปิดแบบเข้มๆไปหนึ่งดอก2-0 dunk ทั้งเกมนะเกมเนี้ย ถ้ายิงแสดงว่ากดผิด <laughs> ถ้าลูกยิงมาแสดงว่ากดผิดโอ้แล้วหลอกส่งติดอ่ะ
もらった。
ใครกระโดดลูกก็ว่า ตูม
どうだ、
เอฟเฟกมารัวๆเอฟเฟกต์
また決めたぜ。
dunk ต้องรุนแรงฮะ เฮ้ยเกินไป โอ้โหลูกพี่จูนเอาเรื่องว่ะ ไอ้นี่ <laughs> จูนมันโคตรเกรียนเลยอ่ะหลอกกูไปเลยอ้าวหักข้อมือ ตบไม่ถึงด้วย ยังตูม ยังไม่ได้ dunk เลยลูกพี่จูนลั่นไปแล้ว ดูพี่เขากลัวพี่ดิเห็นชื่อก็รู้แล้วพี่ต้อง dunk ไงเลยลั่นอุ้ย งานเข้าแล้วฮาคิราชันของมากิตูมมาดิ back step รอ ตูม ตบลงคมกิบรีบาว ลูกพี่จูนมันโหดจังวะ เกินไปลูกพี่จูนเกินไปเก็บบอลแบบตึงๆส่งปั๊บ ตูม <laughs> เขารอพี่ skill อยู่รู้ป่ะเขารอแบบพี่แบบ step ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ไม่ฮะคนจริงต้อง dunk อัดหน้า เมื่อ donate มาผม dunk อัดหน้า เกินไป เฮ้ย ยังไงระวัง steal นะอ้าวแล้วตัดบอล ระวัง steal <laughs> อุ้ยกดผิด โอ้แล้วมือลั่นเอาไม่ลงไม่เป็นไรจะ
どうだ、見たか。
cancel อ่ะมัน cancel ไม่ได้ <laughs> ก็บอกแล้วถ้าเกิดยิงแล้วกดผิด ลั่นลั่นฮะลั่น ตูม ติว เต็มมือเลยครับ
上等だ。
เดินไปเลยอันติอัดหน้าจุน
王者海南をなめんな。
สบายสบาย
容赦するなよ。また決めたぜ。
เดี๋ยวดูของจริง อะไรก่อนโอ้โห
負けねえ、
โอ้โห
負けねえぞ。
เดี๋ยวกูแรงลงยิงโลงไม่ลงเกมดี เกมดีที่เรารัก
ナイスアシスト。
ตูม
どうだ、また決めたぜ。
มา จัดไป แป๊บนึงแชทแป๊บนึงขอเมมแป๊บนึงดังทั้งเกมสปอนมาจาก40ดีกรี เอ้ยไอ้นี่มันยิงแสกหน้าอย่างเดียวกันเลยทีมเนี้ย
絶対勝つんだ。
มันเน้นยิงแสกกันรัวๆเลย เหมือนพี่เลยเน้นดังแสก หลบได้โอ้โหแล้วสับศอกจูนด้วยว่ะ จูนเอาหน่อยเอาหน่อย เจอสับศอกแล้วดังกันหน้า ก็บอกแล้วจูนแล้วไงใครสนอุ้ยอะไรวะมันไกลขนาดนั้นนายปลุกพลังมาเหรอ
リバウンド桜木。
ดูพี่เดินไปดุมๆเลยแล้วดัง สบายสบาย
また決めたぜ。
จูนก็เอาพี่ไม่อยู่ Steal steal ตบติดมือลิงลูน steal <laughs> ตูมกลายเป็นโกโก้ขันไม่เจ็บอึดเอาใหม่ตูมมาเลย
あんにゃろ。また決めたぜ。
ตบได้แล้วไงใครสน เจอพี่ ถ้าพี่ไม่พากเอฟเฟกต์นี่พี่โดนตบรัวๆนะเนี่ยพี่พากแบบเอฟเฟกต์แรงมากไงตูมตูมเนี่ย มันก็เลยตบกันไม่ได้ อุ้ยล่วงเลย
てめえ。
ระวังโดนเตะตัดล่าง เออ เออ
もらった。
เออ พร้อมยัง ไปหลบได้
また決めたぜ。
จะตบพี่อ่ะยาก คนจริงต้องดังหน้า ลูกว่าเมื่อไหร่จะดังว่ารอตบอยู่เนี่ย อุ้ยมันสับสองเอ้า
なめんなよ。
แป๊บตากูเน็ตค้าง แป๊บเน็ตค้างลูซิเฟอร์เน็ตค้างหลบไปหลบไปตูม
俺こそスーパールーキーだ。
ดังกันหน้า ดูไว้ใครเล่นลิงอะ main ทำแต้ม จำไว้ทุกคนลิงคือ main ทำแต้มเวลาใครเล่นลิงส่งบอลให้เขาหน่อยอ้าวแล้วเก็บบอลมาเฉยเลย
もらった。
<laughs> กดกลางแขน ยืนมองหน้าขยับปั๊บนึงก็ดังแค่นี้
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
main ทำแต้ม จำใครเล่นลิงเอาสูตรไปใช้ตบกันไม่ได้หรอกเจอแบบเนี้ย มองไม่ทัน
10年早いわ。
reflex ช้ากันพวกเนี้ยดูนะทำงี้นะแล้วก็ยืนก่อนขยับปุ๊บ
あんにゃろ。
ระวัง steal <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยกำลังจะโชว์ของสักหน่อย
どうだ、見たか。
จุนมันโหดนะเนี่ย rebound โหดจัดชัดจริงเลย มันปาข้ามหัวกันแบบนี้ได้เลยวะ
Yo. Let's go.
เดินมา ulti อัดหน้าเลยจบไป
王者海南をなめんな。俺こそスーパールーキーだ。
ให้รอ <laughs> ขอบคุณ40ดีกรีมากครับขอบคุณมากครับ คอนเทนต์ที่ชอบมาก dunk อย่างเดียว
ดั้งแล้วดั้งอยู่ดั้งต่อตามสัญญา
絶対勝つ。
<laughs> ดูทำอย่างนี้นี่ยืนนี้นะแล้วก็หันหลังแล้วก็ dunk เลยอย่างเงี้ย โดนตบมันจำได้เดี๋ยวเปลี่ยนท่าปั๊บจำข้ามโอ้โหไอ้นี่เหลี่ยมเอาใหม่เดินเงี้ยเข้าไปชิดๆแล้วกลับมา dunk อันนี้ก็ได้อยู่
どうだ、また決めたぜ。
เดินให้เลยเขต dunk แล้วกด dunk อ่ะตัวละครจะวิ่งกลับมาแล้ว dunk แบบเนี้ยอันนี้ก็ได้อยู่ตบไม่ค่อยได้มันจะงง
10 年早いわ。
อันนี้คือท่าแบบไม่ต้อง combo นะเผื่อใครเป็นร่างแรกไม่ได้ advance อ่ะก็ใช้ท่าพวกเนี้ย
どうだ、見たか。
ถือว่าเป็นเหลี่ยมในการเหลี่ยมเบื้องต้นที่ดีฮะ
負けねえ、
โหฟาร่ามาสายมาก
負けねえぞ。
ไม้ตายพร้อมแล้วอย่าไปส่งให้ไปใช้เกมหน้า
もらった。
<laughs>
容赦するなよ。
ตากูไม้ตายพร้อมแล้วแต่ว่าเราไม่ให้ เฮ้ยเบียดไว้อย่าบังไว้อย่าให้ซากุออกไป
天才桜木本領発揮だ。
ระวัง steal
俺は最後まで諦めない。
<laughs> ยิง ดี
負けねえ、
จบเกมละอดใช้
負けねえぞ。
ซากุอดใช้ฮะระวัง steal ซากุระวัง steal ระวัง steal กดยอมแพ้นี่ถ้ากดไวอย่างนี้พี่กดแล้วเนี่ย สับสองคือหยุดเวลา dunk จริงๆสับสองมันมีวิธีดูด้วยนะดูว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตบก่อนแล้วค่อยสับสองก็ได้ แต่หลายคนเล่นลิงอ่ะไม่ค่อยทำกัน ผมทำ rune ตำแหน่งหลัก300แล้วทำต่อไปอีกหรือว่าทำตำแหน่งอื่นเผื่อทีมครับ โซโล่หรือเปล่าถ้าโซโล่ให้ทำตำแหน่งอื่นแต่ถ้าดูโอเนี่ยให้ทำ rune เดิมเป็นเลเวล7ก่อนแล้วค่อยไปทำตำแหน่งอื่นนะครับ แต่ต้องบอกงี้ก่อน เป็นตำแหน่งอะไรถ้าเป็น C ใหญ่ควรจะทำ rune พลังก่อนแล้วค่อยไปทำตำแหน่งอื่นเลยไม่ว่าจะดูโอหรือโซโล่แต่ถ้าเป็นตำแหน่งสาย shoot อะไปทำ rune ตำแหน่งเซนเตอร์หรือว่าไปทำ rune อื่นคุ้มกว่าต้องถามก่อนว่ามี rune อะไรอยู่ เทสยา dunk อย่างเดียว200ครับ จัดไปฮะ